10 ใบนี่98ก็ฝัน
ไม่ฝัน
สวัสดี FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดี FC แฟนเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับ น้องเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแล้วก็สวัสดีทาง FC ทางก๊อกก๊อกนิวพารวยนะครับแล้วก็เบาทักษิณออนนอตตี้มัดบารมีปู่แล้วก็ออนนอตตี้แฟนเพจด้วย วันนี้ครับอาจารย์ก็จะมาหยิบลอตเตอรี่นะครับเนาะไม่ต้องตกใจครับเพิ่งแก้บนเป็นเจน็อตเสร็จนะครับเนาะบันนี้กับมาเลยมาดแม่นเด้อพี่น้องแต่ว่าสุดก็ปู่บอกว่า อาจารย์จะกลับมาดังในช่วงสงกรานต์นี่ร่างทองมานะพี่น้องแล้วก็กล้องฟ้าปูมันวางสั่นกล้องฟ้าขนาดติดใจสุดนี่แล้วถึงรางวัลที่หนึ่งจาก30 ล้านนี่เด้อพี่น้องเด้อสาธุกันถือกี่ดีข่อยออกทุกซ่องมันเด้อพี่น้องกระเทยหัวโปกถือเลขเขาสิว่า ก็วันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเจ <laughs> กะบ่ได้เป็นนะครับเบิ่งท่าทางรถบ่ได้เป็นนะครับนะเมื่อกี้ซ่องโดยยี่ก็โทรมาจากในมาบ่คันมาก็สิตกใจอยู่นะครับต้องขอบคุณต้นแบบนะครับมาดามบุญนี่นะครับนะครูไพบุญด้วยครับเป็นต้นแบบนะครับในการแต่งเจแล้วก็ เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็สิมาหยิบลอตเตอรี่พี่น้องมาเบิ่งว่าอาจารย์นอตตี้ใส่สุดเนี่ยหยิบลอตเตอรี่สิมานส่ำใดนะครับถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยข่อยออกทุกซ่องแท้พี่น้องเอ้ยหรือว่าเลขเขางวดนี้ข่อยก็ออกทุกซ่องข่อยเบิ่งทรงแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าครบรอบ1 ปีแล้วจะครบรอบ1 ปีที่เราออกทุกช่องนะครับแต่ปีก่อนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปีก่อนอาจารย์ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวนะครับเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าคำสั่งออกนะครับเนาะเรามารอลุ้นกันว่า คดีที่อาจารย์น็อตโดนนั้นศาลจะตัดสินว่าเอ้ยยังไม่ถึงศาลคดีจะออกมายังไงเดี๋ยวเรารอคำสั่งครับพี่น้องเดี๋ยวได้เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ หลายคนกับมาดามาสงสัยนะครับคนเราน่ะถ้าถูกต้องอ่ะไม่ต้องกลัวอะไรครับที่ยืนอยู่เนี่ยเราก็ทำในความดีในความถูกต้องถ้าบ่ถูกต้องเดี๋ยวปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับไม่เกี่ยวกับคนที่มาคอมเมนต์ด่าผมด้วยพี่น้องอ่ะพี่น้องเนี่ยมื้อนี้ค่ะจะหยิบลอตเตอรี่นะครับก็ใบแดงของเราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ครับซื้อหยังก็ได้ให้มี9มี98มี97มี87แล้วก็มี90พี่น้องอ่ะ4คู่อย่าตัดออกขอให้มาลางก่อนเนี่ยอยู่ต่อหน้าญาเลยมื้อนี้ ญาแล้วหัวควรอยู่ กับตัวเดียวนี่98 89ถ้าเขางวดนานี่ก็จะมีเจน็อตมีเจเพชรเจทักมื้อนี่เด้อพี่น้อง พูนไปฟ้อนนี่หน้าเซเว่นให้เบิ่งก่อนแม่บาทที่เนี่ย
3G
เหลือตนพี่ก๊อกก็คือ <laughs> เนี่ยแต่ว่ากันถือกันที่เป็นพวงน้ำกันเหมือนละพี่น้องอ่ะ
ปฏิว่ากระถ้วยกระถ้วยกระเทยทองอะไรนี่
กระเทยทองอะไรกระเทยเท่าไงเนาะ
ตั้งใจได้
ก็ขอให้ปีนี้เฮามีแต่ความดีนะพี่น้องมีแต่สิ่งดีๆกันดังเทื่อนี้ก็ขอให้ดังในทางนี้มันดีให้แสงลงมาจับต้องได้แล้วก็ขอให้พี่น้องค่าน้ำมันก็ได้แล้วงวดก่อนงวดนี้ก็จะเป็นเงินก้อนนี้ถ้าได้นะ ให้เอาไปฝากพ่อแม่อยู่บ้านเด้อหรือว่าไปฝากลูกบอกกันกลับบ้านก็ไปฝากตาฝากยายฝากคนที่ฮักอยู่บ้านเฮาเด้อฮู้ว่าสู่งานอยู่เมืองกรุงมันเมื่อยเนาะพี่น้องกลับบ้านปีหนึ่งสองเทื่อปีใหม่กับสงกรานต์ก็ขอให้มีเงินก้อนนี้ก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุดผิดถูกนี่อาจารย์ก็บ่ฮู้มันเป็นแนวทางนะครับผมก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใดถ้าเฮาบ่ซื้อเฮาบ่เสียเงินนะพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับเนาะบ่ได้บังคับหรือบอกให้มาซื้อนะครับเป็นเพียงความชอบส่วนตัวของอาจารย์ไผมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องหลายคนนี่มาบอกว่าไปหลอกคนการหลอกคนก็คือผมต้องบอกว่ามันจะออกนะครับแต่ผมไม่เคยบอกว่ามันจะออกเพราะผมก็ยังซื้อแล้วก็ยังไม่รู้เลยถ้าผมรู้ว่าออกตัวไหนผมซื้อใบเดียวครับผมบ่หยิบเอาหลายใบดิ ก็ย้อนซื้อกระจายหลายๆใหญ่ๆนี่ก็ย้อนว่าเฮาบ่ฮู้ว่าออกตัวใดได้จักนาทีละบอกนำเด้อ4บ่ โอ้ได้เว้าไปประมาณได้4นาทีละพี่น้องเอ้ามื้อนี้ก็สิหยิบลอตเตอรี่ครับ งวดก่อนนี่ได้10ใบพี่น้อง ทุนมันเหมิดน่ะนะ 98อยู่ไส
89ครับ
ไม่มัก98เนาะ หยิบนี่คือใบแรกที่หยิบมาเลยพี่น้อง098อันนี้หยิบมา เฮ้ย3ตัวตัวนี่ โอ้ไม่ต้องห่วงดอกพ่อใหญ่เพชรเนี่ย
098
098พี่น้อง ถ้ามาเนาะ ผมก็ขอปูให้มาลางก่อนบนนี่จังไดก็สร้างอยากถืออยู่แล้ววันนี้หนึ่งแต่ว่าขอลางก่อนเพื่อความสบายใจ ถ้าบนปูจะให้อีกปูให้098หรือ097จังสี่ก็ได้หรือ798จังสี่ก็ได้ เนาะแต่ว่าขอลางก่อนเพื่อคุ้มใจมันมาลางนี่ก็ได้ล่ะพี่น้อง5ใบ ไม่เป็นหาแล้วก็จีลายอยู่พอมาลางแล้วจังเอาบนได้ยาเด้อบอกปูแล้วเด้อเนี่ยเนาะ ใส่เมียเราบอกเล่าล่ะจังเบาง่าย นี่98พี่น้อง ผมนี่มัก98เนาะผมพอจะยิบ98ก่อน เนี่ย10ใบนี่98แต่ฝันในฝันน่ะ9นี่ล่ะพี่น้องบ่97กับ91อ่ะในฝันนะในฝันแต่ว่าผมหมายมัก98 97กันงาม98ไผมี98ว่าทางอื่น ผู้อื่นคือเงียบบัดนี่ <laughs> ทางอื่นบ่มี98เด้อพี่น้องเอา98แล้วมามีเพียสันนะเดี๋ยวยางวนมา อันนี้98ก่อน
ไปเบิดแต่เก่า
เจ้ามีอยู่แล้วเหรอพ่อใหญ่เพชร ข่อยซื้อเจ้าขอยไม่ได้ซื้อผู้อื่นเลยเหรอ
พ่อใหญ่เพชรเอามา
มีแต่สองอันนี้บ่
แม่นค่ะ
เอาพี่น้องอันนี้7887นะเพิ่นบ่มี98พ่อใหญ่เพชรแรกเพิ่นมืดล่ะ อันนี้7887 78นี่อยู่ตัวที่3ถามความชอบเนาะ ความชอบผมก็ชอบน้อยกว่าเพื่อนนะครับ ชอบน้อยกว่าเพื่อนแต่ว่าก็4คู่ผมไม่เคยตัดออกนะพี่น้องเอาอันนี้กลับให้พร้อม แผงนี่เด้ นี่แต่87คือกัน
แม่นค่ะ
อุ้ย90เออมันหลายใบ
60 ล้านนะคะอาจารย์
ตอนนี้เหลือ60 บาทนึง อันนี้09พี่น้องเออเรามี09 087เอ้ยสามตัวผมตัวนี้เออบ่แม่นเป็นเลขวินผม เอาของเราสามใบเนาะ อ้าวนี่ นะครับ พี่น้อง อันนี้ก็87กับ09พี่น้อง ของเราได้เก้าใบ
โอเค
เมื่ออะไรนะพี่น้อง
อันนี้เลขธูปนี่อาจารย์
094
094
เลขธูปไป เลขธูปผมจุดไม่เลย อันนั้นไม่ได้เอา094นี่ผมเห็นไผจุดว่ะ
อาจารย์จุดแก้บน
บ่อันผมจุดอยู่ตัวบาผู้ใดจุดอีกวะ
ไอ้จุดอยวนดอนตะปูได้970ว่ะ
970
ตรงตรงๆเลย
มี07บ่อยู่นี่
7
07
อัน70 970
โอ้โห970ได้ยังไง
07
อันนี้07
เดี๋ยวนะผม
ดอนปุตาว่านนก่อยแล้วก็บอกเราไปจุดได้
มี53บ่อยู่นี่
เลย
53มันมีกัน
โอ้มันต้องใจกันโอ้นี่เดี๋ยว87แม่ เอาพี่น้อง นี่เด้อ อันนี้เอาเลขอยู่ศาลหลักเมืองกับเลขไอ้ทักครับ โอ้เรามี98อยู่เราไปแลกนะคือกัน
บ่อันเดียวอันเดียวมากเออ
ไปแลกกับไฟเพชรไฟเพชรบ่ให้แลก
อันนี้กลับหัว พี่น้อง
07อาจารย์
นี่กลับหัวก่อนพี่น้อง อ่ะ อันนี้ก็98นะครับ หลักๆเลยพี่น้อง
บ่มีน้ำมูจักอันเลยอาจารย์
ไม่มีอย่างเลย
บ่มีหยังเลย
มีน้ำมูเลยบัดนี้
ไม่
แลกไฟเพชรไฟเพชรบ่ให้แลก
ได้น้ำมูเนาะเนาะแต่เพชรว่าแบ่งให้
ไฟเพชรบ่แบ่งให้เลย
มี53บ่
3บ่มีครับอาจารย์94
08นี่ก็ได้เดี๋ยวนะมันมี98 91 67มีบ่อยู่นี่
67เบิดอาจารย์
เดี๋ยวนะ ผมไล่เลขผมก่อน เอาของเราสุดสองใบเด้อพี่น้อง
เจนอดคือแขนขาวแต่
แขนขาวบ่คือกระเทยอีหลีแหละเบิ่งไปเบิ่งมา
เป็นยังดอกลูกง่ายไปแล้วล่ะอาจารย์
เออ
เป็นไง
เปิดเผยรถ
เปิดเผยตัวจริงเราที่ลูกง่ายเราสิ
ลูกง่ายไปแล้วล่ะ
เอา
ครับ
พี่น้อง โอ้โหเอาโซ่เลย นี่เราก็ไปแลกมาคือกัน เนี่ยเลขตัวตรงที่ชอบมากที่สุดเลยคือ 789 อันนี้ทะเบียนรถเลยนะครับ ทะเบียนรถเอาผ่านเลยนะครับ แล้วก็ 998 เนี่ยนะครับ
ยืมน้ำ
นี่เนาะนี่เพชรได้หลายก็มูกันซื้อก็ซื้อน้ำพญายเพชรหมดเลย
มีข้อมูลเนาะ
แตกน้ำผมหมดแล้วอยู่หั่น
นี่อีกบ่ซุ้ม98
สมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ดิ
แต่สิคุ้มแรกน้ำเฮา
ผมกลับหัวไปสิ นี่น้ำมูบ่นี่
อันนี้บ่มีน้ำมู มีแต่70กับ87
นี่87นั่นแม่นเลยครับ มี53บ่
มีแต่35ครับอันนี้ก็เอาแน่อาจารย์ บ่มีน้ำ
ต้องเลือก
ต้อง335บ่ครับ
แม่นมัน533ของเฮา533
อยู่เลย
เลขทูป
เนี่ย นี่ถ้า833เนี่ย มันจิเกิดหมู่ <laughs> อ่ะเป็นเจ้าบาทครับบัดนี้ วันนี้เพชรกันซื้อกันวันนี้เพชรมีทุกเตียวครับพี่น้อง
89ว่าอะไรเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวน้ำเล่าจังว่ากัน เนี่ยทำนี่ก่อน
ตัวเลขอาจารย์นะครับ มี อะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาติดตามในเพจนะครับ
ถ่ายรูปส่งมาหล่นนั่นเจ้านะ
เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวร่วมกันก่อน
ครับของเจ้านั่นซื้อนั่นไม่ได้ซื้อหมูเลยแล้ว มีทุกตัว
ของพันเอ็ดเนาะ
พี่น้องเนี่ยจ่ายเงินเด้อครับไปดิพี่น้องก็ผมก็พยายามหา98 97ผมก็ได้กับ ไผเนี่ยเราเมื่อกี้มิโอ้97เดี๋ยวเขายัง มันฝันผมว่าถ่ายให้ตัดสินใจเนาะพี่น้อง98กับ97เนี่ยแต่ว่าถ้าเอาตาม32อีหลีน่ะมันจะเป็น98ถ้าล่องก็คือ97 90นี่87นี่อยู่สุดท้ายเลย อยู่สุดท้าย90กับ87นี่อยู่น้ำกันซะแต่ว่า97กับ98มันข้างกันเลยแต่ว่า
ก็จะซื้อครบสี่คู่
ซื้อซี่คู่อย่าตัดออกมากตัวใดก็ยังเอาหลายกว่าหมู่เท่านั้นล่ะถือบ่ถือบ่ฮู้เด้อพี่น้องบ่ถือก็บ่เสียเงินแต่ว่า ผมก็เอา98หลายกว่า97ผมเทียบประมาณนี้เพราะว่างวดก่อนผมก็นำหาแต่32ทูบเนี่ยมันจุดได้533พี่น้อง533แต่ว่ากับบ่ค่อยมักมาในดอกทูบแต่ว่าถือง่ายเลขทูบก็มีแต่5333ครับ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเดี๋ยวสิ โทรศัพท์ไปอยู่ใส่ว่าเครื่องน่ะ เดี๋ยวจังผมก็จังโอนเงินนะครับพี่น้องว่าเป็นคอนเทนต์เด้อพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกวันที่1ถ้าเบิ้งเด้อกระเทยถือเลขถ้าเบิ้งรถพี่น้องเอ้ยสาธุครับสวัสดีครับ